สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอน เฟมิลี่ นะคะ
นอนหลับบ่มินน้อยนี่
มาแล้วลลิสากลับมาแล้วลลิสา
โอ้ยเนาะจะแม่นอยากเลาะเด้
เอ้ย
เอามาเลย
นี่แหละผู้พาเลาะนั่นน่ะ
ผู้พาเลาะ
ได้อะไรมาฝากป้าปุ๊
โอ้ย
ล้างไปยกมาเลยเป็นผักอันนี้
โอ้โห เยอะเยอะเลย เยอะเลย
เยอะมีเยอะ
เยอะเลย
มามา
เอาไปให้เร็ว
ได้อะไรมาฝากลุง
อย่าให้หลุดนะ
อืม เอา
ลุงมินได้อะไรมาให้ลุง
เออ
ปูจากร้าน
อันนี้ของเพิ่นนี่
ของคอยอยู่ข้างนี้
ไปในบ้าน
ของคอยอยู่ข้างนี้ นั่นแหละ ของคอยนี่แหละ
ลุงมึง
แมนย่าวางเลย ขอบคุณนะคะ
อันนี้ของใครอันนี้ของใคร
ใส่รองเท้ามันดูหน่อยเร็ว ไปไม่ถูกทาง
ผู้ใดฝ่าตัว
รู้ว่าจะไปอเมซอนแถวนี้
อะไรอะไรบ้าง
โอ้ย เสือเป็นไง เสือเปิดท้ายกระบะ เสือเปิดท้ายกระบะปุ๊เปิดท้ายหน่อย
เปิดทำไมอ่ะ
เออ
อ๋อกาแฟอินเทอร์เน็ต
เปิดท้ายจะได้เห็นไง
เปิดท้ายทำไม
เสือเฮ็ดหน้า
เออ เปิดท้ายจะได้เห็น
ที่นี่จะเป็นกาแฟโรบัส
โอ้
เอาฝ่าหอ
โอ้โห
เสือ
กินนะคะดูหน้าพี่เสือ
โอ้โ
เอา
นะคะ
ห
ใหญ่สุดเลยใช่ไหม
ดูเสือทำ
เสือทำไมทำหน้าอย่างนั้น
เสือทำหน้า
ว่าไม่กินทุเรียน
พี่เสือไม่กินทุเรียน
เสือไม่กินทุเรียนแต่ทำหน้าดู
ยังแค่ปั๊มทีอย่างนั้นน่ะ
โอ้โห
ไม่กินทุเรียน
โอ้กิน ทุเรียนกับมือเลย
อินทนินนะ
ลาลิสา
ใช่เห็นแล้วอ่านแล้วอินทนิน
เออ เอา
ดอยอินทนิน
ใครจะเป็นคนปอกทุเรียนลูกใหญ่มาก
ไม่ใช่กระป๋อง
ดอยอินทนิน
เอาแบบลูกใหญ่เลย
ดีเลยเหรอ
อินทนนท์อินทนิน
เกรดเอค่ะใครคะ
โอ้โห โอ้ ทุเรียนเกรดเอเลย
โอ้โห แบกน้ำผึ้ง
<laughs>
ยาอาชี
โอ้โหนี่ไง
มีดมา
นี่ไง
โอ้โห
เอามีดมา
อันนี้บอกของ
เอามีด
มีด
เราเว้ยอันนี้
มา
อืม
กาแฟ
อันนี้ของเราบอ
อ่ะ
ปั๊มที่กาแฟอันนี้นะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวเอาออกมาก่อน
ใช่ไหม
ยกออกมา
เอาออกมาก่อนลูก เอาอันนี้มันเหลือครึ่งเดียว
อันนี้ของใครคะ โอ
น้องแอดมิน้
กาแฟ
ยของแอดมิน
นี่กับ
น้องแอดมิน
ชาเขียวใช่ไหม
นี่กาแฟ
ทำไมของป้าปุ้นเหลือ
อันไหน
อืม
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
เราไม่อยากกินไข่มุก
อ๋ออันนั้นไม่มีไข่มุก
อืม อันนี้ของใครนะชาเขียว
ของมีน้อยได้อะไรคะ
ลองชิมอินทนินกับร้านตรงหน้ากุดเรือคำ
อ่ะ อ๋อ
เพราะที่นั่นมันไม่มีไงของ
อ๋อ
หนูถึงว่าย่าส่งมาให้หนู
พวกเจ้ามัน
จ้ะ
ดูหนูนึกว่าซื้ออเมซอนเห็นมันห่อกระดาษ
อืม
ดูก็ทำดูก็ทำ
เขาทำเป็นเนาะ
เออทำเป็นเนาะ
อืม
อันไหนของป้าในบ้านอันนี้
ไปที่บ้านสั่งอะไรครับ
ยังไงกาแฟ
ป้าที่บ้านสั่งอะไร
นี่ไง
ข้างลาลิสา
ขอบคุณพี่ยูโรนะคะ เลี้ยงน้ำแล้วก็ทุเรียน
ลาลิสาลาลิสา
ขอบคุณนะคะ
นี่ไง
ไปที่บ้านสั่งอันนี้เหรอ
เอ้า ปุ๊
ใช่ไม่ใช่กาแฟ
ไหน
ไม่แต่แกะลังเฉย
กาแฟ
อ้าว แกะลังเฉย
นั่นไงของพี่แอนเหลือครึ่งแก้ว
ๆ นี่ของพี่อยู่นี่
เอาได้ได้บอ
ของพี่ใส่ไข่มุก
อ๋ออัน
อันแรกของใครเหลือ
จ้ะ
นั้นชาเย็น
อีกหนึ่งอันหนึ่ง
นู่น
นมเย็นของใครอันหนึ่ง
ค่ะ
ของย่าเปล่า
ของพ่อ
อยากใส่แก้ว
ของพ่อ
ของมือกาแฟ
เขาไม่กินแล้ว
โอ้
อะไรอ่ะเละหมดเลย
เดี๋ยวไปดูซิไปดูนี่
จริงเหรอ
ไปดูดิใกล้ๆ
ทำไมอ่ะลุงอ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หากี่กิโลนะ
ยังไม่ได้เลยเมื่อกี้
มารับพรรับพร
รับพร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 
กิโลนะ
เออรับพรก่อน
กิโล
เอาถาดมา
อ้าว
โอ้
เกเตหมอนทอง
เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะขอแป๊บหนึ่งนะ โอ้โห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 ดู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 
สุกยัง สุกหรือยัง อีกสองหมู่ อีกสองปลาร้าแล้วนี่เดี๋ยวตอนนั้นพอดีกินกรอบน้องมากันจะไปฝากลูกกันนั่น
ฝากลูกกัน
เอาจะไปฝากลูกกันกรอบนอกนุ่มในอ่ะนั่น นี่เอาปลาร้าไปเท่านี่นี่
เอออันนี้น่าจะสุกแล้วเพราะเปลือกเหลืองแล้ว
อืม
โอ้ก็ต้องเทสดูแล้วนี่
ทุเรียนหมอนทองเปลือก
นี่เมื่อเท่าเอานี่เอา
อ้าวเหรอ
ปลาร้าเท่า
ไปใส่มา
อ้าวไปใส่มา
นั่นเพิ่นเตรียมให้พร้อมเลย
ไปใส่มา
แล้ว
เขียว
สองถุงสูง
ลูกไส้กันเด้อเฮ้ย
เออบอกนั่นแหละ ไม่เจ้าจับเลย
ไหนใครว่าเมื่อไปกินทุเรียนเมื่อกี้เนี่ย
ก็บ่ไปเบิ่งคันเอา
นี่เท่าด้วยนี่ก็ได้นี่
ผมมักเลย
ฮะบริบริบริ เบิ่งแล้วนี่เขาเทศไปแล้ว
ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงไฟดับ
นี่กรอบนอกนุ่มใน
ก็เราจะมาดูลุงช่างปอกทุเรียนนะคะ ไฟดับไฟดับ
ไม่ได้หุง
ปอกทุเรียนแบบไม่ต้องมอง
บ่ได้แล้วลุง
ไฟมันดับแต่หนูไอ้นี่ไว้แล้วล่ะเดี๋ยวไฟมันมา
แล้วก็
นั่น โอ้พี่ น้องชายพี่ยูโรบอกพาทุเรียนก็เป็นอีก
นึกว่าใช้คนอย่างเดียวไม่ใช่หรอ
เออ อันนี้เป็นพ่อค้ามาก่อนด้วยค่ะ
นี่เหรอพ่อค้า
ไก่ย่าง
เคยขายไก่ย่างวันละ400ไม้ต่อวัน
อืม ให้กินสมใจแล้วลุงช่าง
ก็ ทำไม้ปิ้งเองทำเองหมดเลย
รองเท้า
ผ่าซีกเองเลยทำเองหมด ขายวันละ300ไม้400ไม้
น่าเห็นไหม
อืม
แม่
ไม่ได้ขาย300-400ไม้นั่นน่ะ
<laughs>
แจกอยู่ในวงน่ะ
อร่อยเกิน
หมดทุกวัน
วงหยัง วงหยัง
พี่น้อยไปไหนมาคะ
วงเจ้าตัวไม่นอนแล้ว
อ๋อ
เขาซื้อ3ก็แถมเขาซื้อ5ก็แถม
5แถม1
ซื้อ5แถม1
5แถม1 10แถม2
อ๋อ
จะเอากำไรจากไหน
ไม่มี แต่ลูกค้าอิ่ม
เออ
ต้องถามป้าป้าตอบชัด
เป็นไงลุงกรอบนอกนุ่มใน ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วลุงไอ้นั้นไม่ใช่แล้ว
นุ่ม
แต่คนจีนเขากินนะเปลือกทุเรียนเขาไม่ทิ้ง
แล้วเมื่อคืนเป็นไง
ไปดูในคลิปในตอคนจีนกินเปลือกทุเรียน เขาเสียดายมันแพง
อันนี้ของแท้
อย่าไปสับ เดี๋ยวก็เสียใจ
อันนี้สุกแล้วนี่สุกแล้วนี่ ปลาร้าพอดี เอามีใครจะกินบ้างเนี่ยจะได้ปอกให้เนี่ย
กินทุกคนค่ะ
ปอกเอา
<laughs> เอ้าคอยนึกว่าแต่ลุงจะปอก
มีไปกินกับลุงไปเลย
เอ้า โอ้ยโอ้โห ดู
กินทุเรียนเสือไม่กินทุเรียน
ดูนะ เก็บสองลูกเลย
นี่นี่พอดีนี่ ปุ๊มา
มีน้อยกินทุเรียนไหม
นั่งนี่
นานเห็นไหมมีน้อยไม่กิน เราสองคนไม่กินทุเรียน
พี่สองกินป่ะเนี่ย
อันนี้ของมันโอมันนี่นะ
เออของมันโอมนั่นน่ะ
โอ้ก็กินหลายคนอยู่ตัวนี่
ขอบคุณคุณยูโรนะครับ
กินคนละลูก
เหนียวโบ
อันน้ำมนต์ให้กินทุเรียน
เราไปกินอย่างอื่นดีกว่าป่ะมิน
เสือพาไปก็หนีแล้วเพราะว่าทุเรียนไม่กิน
ผงขล
ไหน
เดี๋ยวให้ลุงช่างกินก่อนให้ลุงช่างกินก่อน
บอกแล้วเขาหิวยิบเขาไม่ได้หิวทุเรียน
ไม่ให้ลุงกินก่อน เออ
ำนี่ได้อะไรมาฝาก
อันนี้กรอบนอกนุ่มใน
ขนมมาฝาก
อืม
ครับ
ไอศครีมอยู่รถนั่นเนาะ
ไอศครีมไม่แช่
เราลองถามยาย
ไอศครีมเลยไม่รู้ไป
ถ่ายมือละ10ที่ประเทศไทยจะของจากวัน
ในรถนะ
แช่ไป
ไอศครีมน่ะ
ถูกใจลุงช่าง
แบ่งให้ชิม
ไปที่บ้านกินแค่นี้แหละพอ
พอป่ะ
พอ
ไม่เอาไปให้ตาอ่อนบ้างเหรอ
นะเอาเขาอิ่มแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่โรธิดาเศรษฐีนะคะ
เสือก็ไม่กิน
ส่งความอร่อยความหอมมาให้
สองครั้งเอง
เอาเด้อน้ำกาแฟ
ไปแล้วจะทิ้งเราไปแล้ว
จะรถเลย
ได้กินถูกใจแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ไอ้กระเป๋าก็เอาละบ่